เฮ้ยมันจะเผ็ดไหมเนี่ย โอเคแล้วก็ต้มน้ำไปเรียบร้อยแล้วเด้อ
อุ้ย วันนี้เราก็จะมาวาดรูปลูกค้านะจ๊ะ เป็นอารมณ์แบบสไตล์การ์ตูน มินิมอลแบบ รับปริญญาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไปอัดกรอบอะไรประมาณนี้ นี่เดี๋ยวจะให้ดูน้องเขาก็ จะอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวดูว่าจะวาดออกมาประมาณไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวปาก็จะอัดเป็น timelapse เนาะ แล้วก็เอาให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะเพื่อน อันนี้ก็วาดเสร็จเฉพาะแบบ โอ้ย อันนี้ก็วาดดาบเสร็จแล้วก็ลงสีบ้างคร่าวๆ แต่ว่าปายังไม่ได้ลงพวกเงาอะไรเนาะ หิวข้าว ไปต้มมาม่ากินก่อนเนาะ เดี๋ยวมาวาดต่อนะจ๊ะ พักไว้ก่อนพักก่อน ต้มมาม่าแป๊บเดี๋ยวมา โอเค อันนี้ก็ เป็น มาม่ารสเผ็ดนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยกินหรือเปล่า แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นรสเผ็ดเดียวกับเหมือนที่เขาโฆษณากันเปล่า แต่อันนี้เพิ่งไปซื้อมานะ ในเซเว่นเดอร์ หิวข้าวมาก วันนี้ นี่เส้นนาง ลอง อร่อย เผ็ดไหม เผ็ดปลายๆนะ ไม่ถึงกับเผ็ดมากว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบ มาม่าที่มันเป็นเส้นดำๆแล้วมันจะเผ็ดมากๆอ่ะ หรือว่าปลากินเผ็ดว่ะ อย่าหยุด เขาบอกอย่าหยุดกินถ้าเผ็ดให้รีบกินต่อ ไอ้สัตว์เผ็ด หาน้ำมัน เชี่ยโคตรเผ็ด แดกแคบหมูแม่งก่อน เฮ้ยเผ็ดแบบ เผ็ดปี๊ดอะแต่มันค่อยๆเผ็ด แต่แม่งอร่อยว่ะ ไม่ได้เหมือนแบบ ดีนะ มีข้าวเหนียว อุ้ย นี่คือพักกินข้าวระหว่างวาดรูปไม่ใช่กูจะกลับไปวาดรูปต่อได้ไหม เผ็ดไหม คือตอนนี้ปากเริ่มเบื่อ แต่มันอร่อยอะ เอาอีกปะ เอาปะไม่ไหวแล้วเอาไหม หาตัวช่วยไม่ไหวแล้วเผ็ด อ่ะเอาแคบหมูไปด้วย ให้ผัวด้วยกิน อร่อย แต่มันอร่อย เยอะเลย ไอสัตว์ปากแดง โอ้ยเผ็ด ตาแดง อู้ พอหยุดกินแล้วมันเผ็ดว่ะ เหี้ย ร้องไห้แล้ว เผ็ดเอ้ยอยู่แดกก็เผ็ดเลย เอ๊ะ สรุปเลยว่ามันเผ็ด คือตอนกินมันไม่เผ็ดมันอร่อย เหมือนมันหลอกให้เรากินอะ พอเรากินไปแล้วพักมันจะเผ็ดมากเลย เก๋ไปแล้วไปหาดมกินก่อนเผ็ด